สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone แปด plus นะคะ ซ่อมอาการเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จอ จอจะมีรอยแตกนะคะ นี่นะคะ จอจะมีรอยแตก นี่นะคะรอยแตก นี่นะคะ แล้วก็ฟิล์มกระจกจะมีรอยแตกนะคะ แล้วก็ฝาหลังแตกมาแล้วนะคะ แล้วก็เหล็กตรงตัวชาร์จไม่มีมานะคะ อันนี้เช็คสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ หน้าจอสัมผัสได้ แล้วก็ทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า สองจุดศูนย์ นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น สอง ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น สาม ขีดนะคะ แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ปุ่มสั่นนะคะ ปุ่มสั่น ปุ่มสั่นทำงานนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องมันไม่สั่นนะคะ แล้วก็ต่อไปปุ่มโฮมนะคะ อันนี้ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสแกนนิ้วนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังกล้องหนึ่งคูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องสองคูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังกล้องหนึ่งคูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องสองคูณฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหลังจะเบาเป็นบางช่วงนะคะ เวลาบันทึกวิดีโอ แล้วก็แฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงมีเสียงซ่านะคะ แล้วก็เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนเสียงออกนะคะเซ็นเซอร์ตอนโทรทำงาน ลำโพงล่าง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กดสาม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กดสี่ สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน กดห้า ฟังข้อความซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน
ลำโพงล่างเสียงออกนะคะ ต่อไปเช็คสุขภาพแบตนะคะ อ่าอันนี้สุขภาพแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ